นางสาวอารัญญาทรินเจ้าของจังเกิลกรุ๊ปหรือร้านกาแฟสไตล์ adventure รถรางและ zipline คงเอกลักษณ์สโลแกนกาแฟหลักสิบรสชาติหลักร้อยวิวหลักล้านโดยมีทั้ง 5 สาขาได้แก่สาขากึดช้างในอำเภอแม่แตงสาขาม่อนแจ่มในอำเภอแม่ริมสาขานิมมานเหมินในอำเภอเมืองเชียงใหม่สาขาโต้งนาและล่าสุดได้เนรมิตทุ่งนากว่า 30 ไร่เศษงบกว่าหลายร้อยล้านบาทสร้างอาณาจักรใหม่ชื่อจังเกิลเดอะคาเฟ่แอทบัฟฟาโลไอซ์แลนด์ที่บ้านถวายตำบลขุนคงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เป็นสวนสนุกสวนน้ำและที่พักชายทะเลสีเขียวมรกต และไฮไลท์ก็คือรถรางเหาะไฟฟ้ามาตรฐานจากเยอรมันเป็นแห่งที่ 3 ของโลกและเป็นแห่งแรกแห่งเดียวในเอเชียพร้อมกับร้านกาแฟหลักสิบรสชาติหลักร้อยวิวหลักล้านไว้ให้บริการพร้อมเปิดบริการเต็มรูปแบบในเดือนกุมภาพันธ์นี้